ต่อจากตอนที่แล้ว จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังป้อนอาหารอะไรบางอย่างให้ผู้หญิงคนหนึ่งกินอยู่ อาหารที่เขาป้อนมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆแช่อยู่ในน้ำสีเขียว พอได้กินเข้าไปผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโคตรอร่อยเลย ผู้ชายบอกว่าเข้าใจรสชาติของมันด้วยเหรอสุดยอด แล้วเขาก็เอามันไปป้อนให้กับผู้หญิงอีกสองคนที่อยู่ข้างๆ จากนั้นเขาก็เอามันเข้าปากบ้าง แล้วเขาก็บอกพวกสาวๆว่าที่กินเข้าไปเมื่อกี้คือน้ำซุปสาหร่ายคอมบุของลิชิลิ ส่วนก่อนหน้านี้ก็คือของลาอุสุ มีแค่ 3 ที่ในฮอกไกโดเท่านั้นที่ผลิตสาหร่ายคอมบุคุณภาพสูงออกมาได้ คือที่ลาอุสุ ลิชิลิ แล้วก็มา ไม่ต้องถามนะว่าราคามันแพงมากไหม น้ำซุปสาหร่ายที่ผลิตจากสาหร่ายของ 3 ที่นี้เป็นน้ำซุปที่มีคุณภาพสูงแล้วก็อร่อยมาก ส่วนไอ้เม็ดเล็กๆที่แช่อยู่ในน้ำซุปที่พวกเธอกินเข้าไปมันก็แค่ถั่วเขียวธรรมดา หลังจากอธิบายเสร็จเขาก็เอาน้ำซุปของมะให้พวกสาวๆกิน แล้วพวกสาวๆก็เคลิบเคลิ้มด้วยความอร่อย ชายคนนี้ชมพวกสาวๆว่าพวกเธอน่ารักกันจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะซื้อฮอกไกโดทั้งหมดทุกตารางนิ้วให้มาเป็นของฉันเพื่อพวกเธอเลยก็แล้วกัน แล้วเขาก็โม้ต่อว่าแค่จ่ายเงินใต้โต๊ะนิดหน่อย อยากจะสร้างรีสอร์ทตรงไหนของฮอกไกโดก็ทำได้สบายมาก เดี๋ยวคราวหน้าพวกเราไปแช่ออนเซ็นแล้วก็ไปกินน้ำซุปสาหร่ายกันอีกเถอะ พวกสาวๆหัวเราะ แล้วหนึ่งในพวกเธอก็บอกว่าท่านฮาวเลอร์เดี๋ยวเครื่องบินจะลงจอดแล้วค่ะ กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย แล้วเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำนี้ก็ลงจอดฮาวเลอร์พูดออกมาว่าวันนี้มันช่างเป็นวันที่วิเศษจริงๆ แต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นกลุ่มผู้ชายใส่สูทหลายคนยืนอยู่ที่ลานจอดเครื่องบินฮาวเลอร์สงสัยมากว่าคนพวกนี้มาทำอะไร เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้มีไว้เฉพาะสำหรับเขาคนเดียวเท่านั้นฮาวเลอร์ลงมาจากเครื่องบินแล้วก็บอกลาพวกสาวๆที่ตัวจริงของพวกเธอก็คือพนักงานบริการบนเครื่องบินนั่นเองฮาวเลอร์เดินไปหาพวกชายใส่ชุดสูทแล้วเขาก็โม้ใส่ว่าเวลาฉันจะเดินทางไปไหนมาไหนฉันจะนั่งรถโรลส์รอยซ์แบบที่บนหลังคามีท้องฟ้าจำลองเท่านั้นฮาวเลอร์บังเอิญไปเห็นคนรู้จักของเขาคนหนึ่งในกลุ่มชายใส่ชุดสูทกลุ่มนี้เขาก็เลยทักไปว่านายคือแม็กจากธนาคารดอลฟินนี่ฉันจะเดินไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองบอกให้เพื่อนๆของนายหลีกทางให้ฉันด้วยแม็กตอบฮาวเลอร์ว่าท่านฮาวเลอร์ครับผมมีเรื่องด่วนจะคุยกับท่านผมก็เลยมารอท่านที่สนามบินฮาวเลอร์ทำหน้าไม่ค่อยพอใจเขาพูดพร้อมกับยกโทรศัพท์ขึ้นมาว่านายรู้ใช่ไหมว่าถ้ามีเรื่องด่วนนายสามารถโทรหาฉันได้แม็กตอบว่าผมอยากจะบอกเรื่องนี้กับท่านตัวต่อตัวมากกว่าครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับที่ดินส่วนหนึ่งบนเกาะฮาวายที่บริษัทฮาวเลอร์ของท่านเป็นเจ้าของครับราคาปัจจุบันของที่ดินตรงนั้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านเหรียญเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานที่ดินตรงนั้นถูกรัฐบาลยึดไปแล้วอีกไม่นานคงมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างสสไว้ได้เซ็นอนุมัติให้มีการยึดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฮาวเลอร์ยังอึ้งๆเขาไม่เชื่อว่าสสไว้จะทำอะไรแบบนั้นแต่แม็กก็ยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วแม็กก็เข้าประเด็นก่อนหน้านี้ฮาวเลอร์กู้เงินธนาคารดอลฟินไปประมาณ 38,000 ล้านเหรียญตอนนี้ทางธนาคารคิดว่าฮาวเลอร์น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วทางธนาคารก็เลยจะขอให้ฮาวเลอร์ชำระหนี้คืนมาทั้งหมดตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยฮาวเลอร์ตอบว่าจะมีคืนได้ยังไงเงินก้อนนั้นฉันใช้ไปหมดแล้วส่วนหนึ่งก็เอาไปสร้างตึกของบริษัทแม่ที่ฮอนโนลูลูส่วนที่เหลือก็เอาไปซื้อที่ดินแล้วเงินพวกนั้นพวกแกก็เป็นคนเสนอมาให้ฉันกู้เองแล้วก็เหมือนกับเครื่องบินเจ็ตลำนี้พวกแกก็เป็นคนเสนอให้ฉันซื้อเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีไม่ใช่เหรอแม็กตอบด้วยสีหน้าที่เย็นชาว่าถ้าเงินสดมีไม่พอจะจ่ายเป็นที่ดินจะจ่ายด้วยทรัพย์สินก็ได้นะตอนนี้คุณจบเห่แล้วพอรัฐบาลตรวจสอบที่ดินที่ยึดมาพวกเขาก็จะพบเรื่องทุจริตที่คุณทำฮาวเลอร์ชี้หน้าด่าแม็กว่านี่คิดจะทรยศกันเหรอพวกแกก็มีส่วนร่วมกับเรื่องนั้นด้วยนะแม็กพูดพร้อมเดินกลับไปขึ้นรถว่าแต่จากหลักฐานแล้วมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะมีความผิดเสียใจด้วยนะแล้วแม็กกับลูกน้องก็ขับรถจากไปทิ้งให้ฮาวเลอร์ยืนอึ้งอยู่คนเดียวฮาวเลอร์พูดกับตัวเองว่านี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นวะเนี่ยฮาวเลอร์โทรหาเลขาบอกให้เลขารีบติดต่อบ๊อบบี้ให้เขาโดยด่วนแล้วฮาวเลอร์ก็พูดคนเดียวกับตัวเองอีกแล้วว่าอะไรแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เขายังเป็นเด็กเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันได้เปลี่ยนทิศทางของกระแสเงินอย่าบอกนะว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งผมคิดว่าคำพูดของฮาวเลอร์น่าจะหมายความประมาณว่าตอนเด็กเขาได้ค้นพบความลับของหินลาวาแล้วก็ได้ครอบครองพลังของมันเขาก็เลยได้กลายเป็นเศรษฐีแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะมีใครบางคนแย่งพลังของหินลาวาไปจากเขาแล้วส่วนไอ้มนุษย์หินที่ทัดดอกไม้อยู่ตัวนี้ก็คงจะเป็น Stand ของฮาวเลอร์เหมือนว่าหลังๆอาจารย์จะเน้นการดีไซน์ตัวละครมนุษย์มากกว่า Stand นะครับตัดมาทางด้านบ๊อบบี้บอกเด็กผู้หญิงเจ้าของ Stand เชื้อโรคที่กำลังสำรวจรถตู้คันหนึ่งอยู่ว่าลูลูจังพวกเรากำลังตามหารถกระบะอยู่ไม่ใช่รถตู้แล้วรถตู้คันนั้นทะเบียนมันก็ไม่ตรงกับคันที่พวกเราตามหาอยู่ด้วยซ้ำลูลูได้ยินแล้วก็ถึงกับหัวร้อนเธอบีบตุ๊กตาแมวที่เธอบอกว่าเธอรักมันมากแล้วก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วพวกมันหน้าตาเป็นยังไงแต่เป้าหมายของพวกมันคืออะไรต่างหากพวกมันไม่ใช่นักข่าวหรือตำรวจอย่างแน่นอนแล้วแบบนี้พวกมันมาดูโฉนดตัวจริงทำไมพวกมันทำอะไรกับโฉนดพวกนั้นบ๊อบบี้บอกว่าที่เธอพูดมามันก็จริงแต่หน้าที่ของพวกเราก็คือหาพวกมันให้เจอแล้วก็กำจัดพวกมันไม่ใช่เหรอพวกเราถูกจ้างมาให้ทำแค่นี้ไม่ต้องทำเกินหน้าที่หรอกแต่ไม่ว่ายังไงเดี๋ยวพวกมันก็ต้องตายเพราะ Stand ของเธอใช่ไหมลูลูไม่ตอบเพราะเธอมัวแต่สนใจที่ติดผมรูปดอกกุหลาบที่ตกอยู่ในรถตู้ลูลูบอกว่ามันสวยมากเธออยากได้แล้วก็โวยวายเป็นเด็กๆเอาตุ๊กตาแมวไปขีดรถตู้ตะโกนบอกให้บ๊อบบี้ช่วยซื้อมันให้เธอหน่อยบ๊อบบี้เข้าไปโอ๋เขาปลอบลูลูว่าใจเย็นๆเดี๋ยวจะซื้อให้นะแต่ไม่ต้องเป็นตอนนี้ก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเจอร้านที่มีขายเมื่อไหร่จะซื้อให้ทันทีเลยนะพอได้ยินแบบนี้ลูลูก็ใจเย็นลงเธอบอกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าหมอที่เก่งแค่ไหนก็หารอยแผลที่เกิดจาก Stand ของเธอในร่างของเป้าหมายไม่เจอแต่ไอ้พวกนั้นมันหาเจอแถมยังจัดการกับ Stand ตัวหนึ่งของเธอไปแล้วแปลว่ามีพวกมันคนหนึ่งหายจากอาการป่วยเรียบร้อยแล้วมันสำคัญมากที่จะต้องรู้เป้าหมายของพวกมันให้ได้ยังไงก็ต้องหาพวกมันให้เจอต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้พวกที่นั่งรถตู้คันนี้มาตอนนี้มันอยู่ไหน ลูลูเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเธอว่ากลุ่มคนที่พวกเธอกำลังไล่ล่าต้องนั่งรถตู้คันนี้มาบ๊อบบี้ช่วยวิเคราะห์นั่นสิพวกมันจะไปไหนกันนะที่ฝั่งตรงข้ามมีโรงพยาบาลอยู่แน่ลูลูบอกว่าอะไรนะโรงพยาบาลเหรอเข้าใจแล้วพวกมันคงกำลังหาทางรักษาเพื่อนมันอยู่แต่ไม่ได้ให้หมอรักษานะพวกมันจะไปใช้เครื่อง MRI ที่โรงพยาบาลนั้นงั้นพวกเรารีบไปที่แผนก MRI กันเถอะทางด้านพวกโจดิโอคาดว่าตอนนี้ Stand ของศัตรูคงกำลังเคลื่อนที่จากแถวๆหัวใจไปสมองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเข้าเครื่องแล้วเขากะจะสแกนที่หัวก่อนเลยแล้วพอเจอตัวมันแล้วก็ให้ Stand ของดราโกน่าจัดการพวกโจดิโอวางแผนสดิบสดีแต่ปรากฏว่าตอนนี้เครื่อง MRI ไม่ว่างกว่าจะว่างก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงแต่โจดิโอบอกว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วดราโกน่าก็เสริมว่าแค่ฉันบอกว่าอยากได้เครื่อง MRI Stand ของนายก็จะจัดการให้ได้ใช่ไหมอุซางิอุซางิตอบว่าฉันจำรูปทรงของมันได้แล้วทำได้แน่นอนคือถ้าอาจารย์ไม่ให้อุซางิพูดประโยคนี้ออกมาก็จะกลายเป็นว่าจริงๆแล้วไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลก็ได้จะทำที่ไหนก็ได้มันก็เลยมีลูกเล่นว่าต้องเคยเห็นของจริงมาก่อนอย่างน้อยๆหนึ่งครั้ง Stand ของอุซางิถึงจะสามารถก๊อปปี้สิ่งนั้นได้ตอนนี้พวกโจดิโอกำลังหาห้องที่มันว่างๆอยู่แล้วขนาดอาการล่อแร่ปางตายอุซางิก็ยังอุตส่าห์เล่นมุกเขาถามโจดิโอว่ารู้ไหมว่า MRI ย่อมาจากอะไรโจดิโอไม่รู้แต่เขาก็พยายามจะเดาคำตอบของโจดิโอมั่วมากอุซางิก็เลยหัวเราะออกมาแล้วเขาก็เฉลยว่า MRI ย่อมาจาก Man is a real idiot หรือที่แปลว่าคนมันงี่เง่าจริงๆแล้วอุซางิก็บอกโจดิโอว่านายคือ BFF IDD แล้วก็ KDD ของฉันซึ่งมันเป็นตัวย่อของคำว่านายคือเพื่อนรักตลอดกาลของฉันเป็นคนที่ทุ่มเทให้ฉันอย่างสุดซึ้งแล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากๆจากนั้นอุซังิก็หัวเราะออกมาโจดิโอถามไปว่าแกไหวไหมเนี่ยแล้วชามิงแมนก็ตอบแทนให้ว่าไม่น่าจะไหวตอนนี้อุซังิมันเลือดออกหูแล้วดราโกน่าบอกอุซังิว่าฉันอยากได้เครื่อง MRI แต่อุซังิไม่ตอบสนองเธอเลยภายในร่างกายของอุซังิตอนนี้ Stand ของลูลูกำลังบรรจงนวดเส้นเลือดของเขาอยู่อย่างเมามันแล้วตอนนี้บ๊อบบี้กับลูลูก็มาถึงแผนก MRI บ๊อบบี้บอกว่าตอนนี้มีคนกำลังใช้เครื่อง MRI อยู่มันต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆลูลูเห็นด้วยแล้วทั้งคู่ก็วิ่งไปที่ห้อง MRI แต่ระหว่างทางลูลูก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ที่ติดผมรูปดอกกุหลาบกำลังเดินผ่านเธอไปลูลูกำลังจะไปบอกบ๊อบบี้ว่าเธอเจอพวกมันแล้วแต่ฮาวเลอร์ก็โทรมาพอดีฮาวเลอร์บอกบ๊อบบี้ว่าขอสายลูลูหน่อยพอลูลูรับสายฮาวเลอร์ก็บอกว่าตอนนี้พวกเธอกำลังตามล่าไอ้พวกที่มาแอบดูโฉนดกันอยู่ใช่ไหมฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกมันเป็นใครแต่ยังไงหนึ่งในพวกมันต้องพกหินก้อนหนึ่งติดตัวอยู่อย่างแน่นอนแล้วถ้าจะเอาให้ละเอียดขึ้นไปอีกหินก้อนนั้นมันเป็นหินลาวาคำสั่งต่อไปนี้เป็นเฉพาะของเธอคนเดียวไม่ต้องบอกบ๊อบบี้หลังจากจัดการกับพวกมันได้แล้วให้เธอไปเอาหินลาวาก้อนนั้นมาให้ฉันแล้วเธอก็ต้องส่งมอบมันให้ฉันด้วยมือของเธอเองก่อนจะวางสายฮาวเลอร์บอกว่าที่กระแสการไหลเวียนของเงินมันเปลี่ยนไป ก็คงจะเป็นเพราะว่าหินลาวาได้ถูกขโมยออกจากที่ดินที่เคยเป็นของฉันไปแล้ว พอคุยเสร็จลูลูก็คืนโทรศัพท์ให้กับบ๊อบบี้แล้วก็เรียกเขามาดูพวกดราโกน่าลูลูบอกว่าพวกมันอยู่ตรงนั้นเก็บพวกมันได้เลยบ๊อบบี้หยิบปืนกับที่เก็บเสียงออกมาจากกางเกงแล้วก็ถามลูลูเพื่อความแน่ใจว่าต่อให้ไม่ชัวร์100%ว่าใช่พวกมันหรือเปล่าก็เก็บได้เลยใช่ไหมลูลูตอบอย่างมั่นใจว่าเป็นพวกมันนั่นแหละเอาเลยบ๊อบบี้ยกปืนขึ้นมาแล้วก็พูดชื่อ Stand ของเขา Glory Day จากนั้นเขาก็ลั่นไกพาโคได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็เลยร้องเตือนทุกคน แต่พอเขาหันมามองกลับเจอแต่ความว่างเปล่า พาโคบอกว่าเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงปืนยิงผ่านที่เก็บเสียงแน่ๆแต่ทำไมมันถึงไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า แล้วอยู่ๆลูกกระสุนจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเขา ระยะประชิดขนาดนี้พวกเขาคงหลบไม่ทัน พาโคก็เลยเอาตัวเองไปบังกระสุนให้กับดราโกน่าสุภาพบุรุษสุดๆ ส่วนชามิงแมนกับโจดิโอที่ไม่มีใครมาป้องกันให้ ก็โดนลูกกระสุนเข้าไปเต็มๆกันทั้งคู่ โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็จบแล้วครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะครับ
Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, this my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect size for another one, and I, you and I believe everyone talks to me. If I life's more than once.